เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ skin ใหม่นะครับผม มีดผ่า มีดผ่ามะพร้าวเหรอ อ่ะ T ศูนย์สาม ดาวหาง โอเค T เก้าห้าหนึ่งนะครับ ไปดูตัว skin แบบชัดๆกันเลยโอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็กระบอกนี้นะ พวกคุณว่าสวยไหมล่ะ ถ้าพวกคุณว่าสวย ผมก็ว่างั้นแหละ เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่พี่ชาย สุดยอดกล้วยทอดสองถุงเลยนี่ ไป อู้ว้าว ค้นหากระสุน โอ้โห แจ่มเลยมึงสองพันหกแจ่มเลยนึกว่าเล่นหกหนึ่ง นี่ โอ้โห อย่างเฟี้ยว นี่ก็มีดใหม่นะฮะ ทรงแม่งเหมือนมีดหมอว่ะ นี่ฟันหนึ่งครั้งนะครับ อือหือนี่ฟันสามครั้ง เช็คมีด โอเค โคตรธรรมดาเลยวะ
ที่ตัวบนวงกลม เอ เค เก็บเสียง
ปล่อยมัน
วิ่งบนนี่คือวิ่งใครใครวิ่ง
เอาใครจะไปรู้ล่ะ
มันมัน
อ้าวอยากรู้อยากเห็นมึงมาดิ
ดูอีกสอง
ไอ้ฝั่งนี้น่าจะง่ายกว่า งองหวัน มาดิกูสวนหมดไง
หลอนนะดิตอนนั้น
ไม่ร้อนหรอก
เน่เน่เน่มันย่องอยู่มันย่องอยู่ ดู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 กูรอดูกูรอดูเลย มันจะไปไหนล่ะหืม มันจะไปไหน ไอ้เหี้ยมันโดดหนีว่ะ
โดดลงป่ะ มันน็อกมันน็อกมันน็อกข้างล่างน่ะ
เอ๊ะ เอาดูมีดใหม่ด้วยน้อง คุณอยากโดนมีดหมอไหม
มอเลยมอปลายอะ
ดูดิ <laughs> โอ้โหจัดไปเจ็ดคิวนะฮะ